เหมียวป่านั่งเหม่อใต้ต้นไม้ คิดในใจว่า
อยู่ป่ามาทั้งชีวิต บ่มีไผรู้จักกูเลย บ่ได้เด้อ ต้องออกผจญภัยให้ดังคือเขาแด่
ว่าแล้วก็แบกกระเป๋า เดินออกจากป่าทั้งที่ยังบ่รู้สิไปไส เหมียวป่าพ้อกันกับกระต่ายขาว กระต่ายถามทันที
สิไปไสน้อพี่เหมียว
สิไปไกลไกลพู้นเด้อ ไปหาอนาคต
แต่แล้วเหมียวป่าก็ชวนกระต่ายขาวไปนำกัน ทั้งคู่ต้องข้ามสะพานไม้ที่โยกเยกน้ำไหลแรง เหมียวป่าให้กำลังใจกระต่ายจนข้ามได้สำเร็จ หมอกลงจัด เหมียวป่าพูดเสียงดัง
บ่เป็นหยัง กูจำทางได้
พี่เหมียว นี่หม้องเก่าเด้อ
เหมียวป่าใช้สัญชาตญาณแมวนำทางออกจากป่า ทั้งสองออกจากป่าได้ต้องเจออันตรายบ่คาดคิด ต้องช่วยกันแล่นหนีนกเหยี่ยว ต้องหลบเข้าไปในถ้ำมีคริสตัลเรืองแสง แต่มีค้างคาวนอนอยู่ พวกเขาทั้งสองเลือกอย่างเบาเบา บ่รบกวนไผ ทั้งคู่พบพ้อน้ำตกที่มีสายรุ้งพาดผ่าน เป็นสถานที่สวยงามและได้พักผ่อน ทั้งสองเดินทางต่อจนมาพ้อหมาป่าน้อยที่ดูน่ากลัว แต่แท้จริงแค่หลงทาง ทุกตัวจึงช่วยกัน ด้วยความเมื่อยล้า ทั้งสามได้นอนพักกลางทุ่งหญ้าท่ามกลางแสงดาว และนั่งคุยกันรอบกองไฟเล็กเล็ก เล่าเรื่องความฝันของแต่ละตัว พอเช้าวันใหม่ถึงเวลาต้องแยกทาง เหมียวป่าเข้าใจว่ามิตรภาพบ่จำเป็นต้องเดินทางพร้อมกันเสมอ เหมียวป่ากลับถึงบ้านพร้อมหัวใจที่เติบโตและเรื่องราวมากมายจากการผจญภัย
แมวเมียวตาโตเดินโชว์กลางบ้าน กระโดดขึ้นโต๊ะแล้ววิ่งไปรอบยอบชอบนอนกลางวันชอบเล่นกลางคืนร้องเมียวเมียวไม่ยอมหลับตา แมวมีเมียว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 เล่นซนทุกเช้าแมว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 วิ่งไปวิ่งมา run around น่ารักจริงๆ my kitty cat My little kitty so fluffy and sweet. She dance around with tiny feet, jumping on the sofa, climbing up the chair, meowing out loud, she's everywhere. Meow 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 run run, catch that string, วิ่งไล่ปลา Happy happy every day อยู่กับแมวแล้วไม่เหงาเลย